ดังนั้นวิธีง่ายๆโดยไม่ต้องอาศัยยาไม่ต้องอาศัยเสียงเพลงไม่ต้องอาศัยอุปกรณ์ใดๆอาศัยตัวของเราเองอยู่กับลมหายใจเข้าออกอยู่กับลมหายใจเข้าออกพอดีพอดีไม่ตั้งใจมากเกินไปหรือไม่น้อยเกินตั้งใจมากก็เดี๋ยวไม่หลับอีกตั้งใจน้อยเกินไปก็ฟุ้งอีกก็ตั้งใจพอดีพอดีแล้วก็น้อมไปเพื่อการนอนนี้พระศาสดาก็จะสอนวิธีในการนอนว่าก่อนนอนเนี่ยให้เราตั้งจิตว่าจิตของเราเนี่ยจะไม่ไหลไปกับอกุศลทั้งปวงอกุศลทั้งหลายเนี่ยดังนั้นการที่จะไม่ไหลไปกับอกุศลทำอย่างไรผมก็ให้มาอยู่กับลมหายใจเข้าออกแค่นำจิตมาอยู่กับลมหายใจเข้าออกนี่คือกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดความเคยชินในการสร้างอารมณ์อันเดียวดังนั้นพอจิตอยู่กับอารมณ์อันเดียวการน้อมไปเพื่อการนอนก็จะง่ายขึ้นอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่พระศาสดาได้ทรงแนะนำให้เรากระทำบ่อยๆกระทำให้มากเจริญให้มากเพื่อให้จิตเนี่ยไม่ไหลไปกับอกุศลทั้งปวงแล้วน้อมจิตไปเพื่อการนอนเราก็จะหลับได้ดีหลับได้ลึกหลับสนิท